อะเดี๋ยวนะ มันกี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วอ่ะยิ้มโนตื่น
ตอนนี้ตอนหัวค่ำอยู่นี่
อ้าว
ใครก็มาสะกิดทำไมหลัง
นอนต่อแล้วกัน อุ้ย นอนต่อแล้วกัน จัดคลิปออกไป ตอนเรานอนไปถึงหัวเช้าเลย ต้องรอก่อนมันนาน <coughs> ยิมโนอยู่ที่เดิมนะ ไม่ต้องขยับ ฉันคิดว่าเดี๋ยวยิมโนตาย เดี๋ยวใครกดกระดิ่ง ใครกดกระดิ่ง
ฉันได้ยินเสียงน้ำไหลเลย
ว่านนอน แล้วใครเปิดน้ำ
อาจารย์น้ำ
แล้วใครอ่ะ
ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เหรอ
เดี๋ยว
ปิดก่อน
ทำไมอ่ะน้องอ้าวก็คนอังกฤษเดียว อาจจะไม่ได้ผมจะไม่รู้ เจอคนอะไรก็ไม่รู้
เจอแต่คนไทยคนอังกฤษ
แล้วใครเปิดน้ำทิ้งไว้อ่ะ
จะปิดน้ำแล้ว
อ้าว
จะปิดตัว
อ้าว โอเคปิดแล้ว ปิด ว่านอนตาแดงหมดแล้วดิ
กูกินน้ำก่อน
ได้ ว่านอนถ้าใครกดกระดิ่งยิมโนออกไปเปิดประตูด้วยนะ ว่านอนแล้ว โอ้ ตาแดงได้ไหมยัดมองแรงว่าเจ็บหัวเข่า
ตกตาแดงแดงหนังมายาน้องแดงก็เจ็บหัวเข่า
ของเรากำลังอันนี้อยู่ ได้เกไอหมดชิบหาย
ไม่เธอมันมีแบบขวดข้างนอกอยู่เธอ
หน้าเหมือนยิมโดเลย เหมือนยิมโดเลย
ไม่เหมือน
เดี๋ยวยิมโดออกไปข้างนอกหน่อยเผื่ออาจารย์ถ้าหัวเช้าบอกเราด้วย
เดี๋ยว เราไม่ออกนะ
แล้วเราไปหาเลย ฮะ เนี่ยน้องเบนจะกิน
ขนมอะไรกินไม่เป็นนะ
เหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยกันไหม เหนื่อยไหมกิน
เฮ้ย
กินน้ำกับปีแกนเหรอเนี่ยน้ำนกกระลุยนี่มั้ง เอาไปกินเลย
น้องกำลังเล่นเกม Roblox อยู่
เออเอาไปกินเลย
อันไหนก็ได้ยิมโน
เออหยิบไปตั้งให้น้องกินด้วย
ยิมโนถ้าอยากกินอีกก็หยิบมา
โอ้ก็ต้มเลยนะขนมนี้
อืม ไม่รู้ว่าช้าแล้วยัง
ได้เลยค่ะ ใจ ใช่ไหม ถ้าจะแปลกนะ
ไม่รู้
ไม่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขากินไปดูขนมเสร็จก่อน
อืม ยิมโนหยุดอยู่เหรอ
ไม่ มันขยับอยู่
ยิมโนหยุดกล้องกดตรงนั้นนะ
กดตั้งแต่ก็หยุดได้เหรอ
ฮะ
กดตั้งแต่หยุดได้ใช่ไหม
อืม กลับช้าแล้ว โอ้ ฮะกี่โมงแล้วเนี่ย ช้าแล้วยิมโนเคี้ยวอะไรในป่าดิ
พอแล้ว
เสียงดังมากทั้งคืนทั้งเลย
เธอเลยเจียวด้วย
เออเราเคี้ยวตรงไหนกินมักฝรั่ง
โอ้ใครใช้กินมาฝรั่ง
ไปเดี๋ยวไปแปรงฟันล้างหน้าก่อน
ของเราชั้นล่างนะ
ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนยิมโน
แมวฉันจะอุ้มแมวมาด้วย เข้าใจว่าอาบน้ำกับแมวนะเพราะแมวมันอยากอาบน้ำด้วย
อืม ไป
ไปไปไป
ชุดนี้ดูไม่สวย
ไม่เป็นไรมันน่าแปรงฟันแล้ว
ชุดนี้ เอ้ยชุดนี้ก็ได้ดิ นะ นี่มันดูไม่เหมาะอ่ะ ไม่เหมาะ อันนี้ไม่เอา
แปรงฟัน จิบ
อันนี้เฮ้ย
จิบ
ก็ได้อยู่เนอะ ไม่เอา เอ้ยอันนี้ได้ อืมอากาศชื่นใจมาก
กินยา
ยิมโน
กินยาก่อน
ยิมโน ยิมโนถ้ายิมโนแปรงฟันกับอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวยิมโนมาลงข้างล่างนะลงมาข้างล่าง
ฮะ ข้างล่างไหน
ลงมาข้างล่างตรงนี้เนี่ยตรงนี้
ที่อยู่ข้างบน
เราจะล้างถ้วย
มาแล้ว
จะเอาอาหารอะไรดีเนอะ
แค่อุ้มแมวมาด้วยนี่เพราะแมวมันอยาก
อืม เอาพิซซ่าดีกว่า
ยานม
เมื่อคืนยิมโนเอาของไปเก็บที่
เก็บที่แล้ว
โอเค แท่งนมเหรอ รับไม่ทัน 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 ขอนมหน่อย
เรากินเสร็จแล้วอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรเราขอกินก่อนนะ
กินโอกาโคไลก่อน กินกล้วยดีกว่า อร่อยจังเลย
เออ
เวลาล้างมือ
เมื่อกี้จนได้ยินเสียงเหมือนใครเดินมาก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ใช่ กำลังล้างมืออยู่
หมดแล้ว เมื่อกี้อะไรเดินผ่านไปปุ๊บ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  ไม่เห็นนะไม่มี ยิมโนเดี๋ยวเราขอดูโทรทัศน์ก่อนนะ
ว่าเธอเมื่อกี้เห็นมีคนกระโดดมา
อะไรอ่ะ
เห็นเหมือนมีผู้ชายคนนึงเขากระโดดลงมา กระโดดแบบ แปลกๆนะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยไปหัดบอย อะไรของเขาดิ
เดี๋ยวเราต้องไปทำงาน
เต็มไปหมดแล้วนี่
เดี๋ยวเราต้องไปทำงาน
ได้ เรากินแล้ว
เอาเกาเหลียประตูบัก
อร่อยมาก ฮะ
เอ้าก็แต่ทะลุประตูได้ไงอ่ะ เมื่อกี้ก็แต่ทะลุมา
ไม่รู้อ่ะ
แต่เวลาไปเอ้าไปผิดทาง เวลาไป
แต่เราล็อกบ้านก่อน
อ๋อก็แต่เมื่อกี้คนที่กระโดดมาก็คือคนเก็บคน
อ๋อ
ก็จะทำไมมึง
จิมโนเราไปทำงานด้วยนะ เราเป็นตำรวจ
เรา ขายไอติม
ได้เดี๋ยวเราปั่นเป็นจักรยาน
แมวเรามาด้วยนะ
ได้
ไม่เราอยากไป
สีแดง
แมวเราดีกว่า
อ๋อเรารู้แล้วทานมันมาจากข้างบน
โอ้แก้วใส อยู่ใกล้กันเลยนะ
ใช่ เออที่ทำงานอยู่ใกล้กัน
แก้วใสก็ต้องสมัครก่อน
นิมโนอยู่ตรงนี้นี่
แก้วใสต้องสมัครก่อนเพราะแก้วใสยังไม่สมัครทีแก้วใสก็ต้องเปลี่ยนเสื้อด้วยคนเราไม่ต้องเปลี่ยนใส่ชุดอะไรก็ได้
เฮ้ยอันนี้ตั้งตามหาคนร้าย แล้วเราต้องเป็นอาชีพตำรวจ ลืมใส่ชุด
ให้ตำรวจ
ยำโนทำเลย
เพลงเลยว่ามาจะใกล้หูเลย
ขอกินไอติมดีกว่า
โอ้
แบ่งให้ยิมโน แบ่งให้ยิมโนดีกว่า
เตอร้านฉันมีไอติมเยอะแล้ว
เหรอยิมโนกินอะไรกินไอติมเหรอ
ไม่ จะกิน
กินขนมเหรออ๋อ อ่ะยิมโนฉันให้ไอติม ก่อนจะให้ฉันชิมก่อน อร่อยไหมขอกินไอติมหน่อยไม่ต้องจ่ายเงินนะ
กินมัน รสชาติเหมือนร้านฉันเลย <laughs> ที่เดินออกมาจากร้านฉันใช่ไหม
เออ
<laughs> ว่าแล้ว ของก็ใส่จับฟรีนะอยู่คนเดียว
ใช่
ตอนเย็นเราก็ต้องซื้อไอติมไปฝากก็ใส่ด้วย
ค่ะ
ไอติมร้านตัวเอง
อืม อร่อยดีนะ
พอเราตัดติดตี 5นะ
ได้
อันนี้ ตี 5
เดี๋ยว เราก็กลับตี 5
ก็ใส่วิ่งตุยตุยนู่นเลยตุยตุยน่ารัก
เราต้องหาคนร้ายก่อนว่า คนร้ายหายไปไหน ตอนนี้เรายังไม่หาจับคนร้ายที ไม่รู้คนร้ายหายไปไหน
คนร้ายไม่ใช่คนไร้
คนร้ายใช่หนูแล้ว
เราพูดว่าคนไร้ กินขนมนี้ไหม
อะไร
ที่ใหญ่เลย
ขอกินน้ำยำโดนะ ยำโดไข่น้ำด้วยที่ไหนเรากินอยู่
ไม่ได้ขาย
นี่ตรงอันนี้นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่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 เห็นไหม
ไหน ไม่อะไรน้ำฟรีของลูกค้า น้ำฟรีก็ไป
ยุบยุบยุบ ยุบดูกินด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
ไหน หน้าผ้าเช็ดตัวหน้าผ้าเช็ดตีนนะใช่ไหม มันมีแมวนอนอยู่
จึงเหลือแล้วขอไปดู
จริงมันก็มีแม่แมวนอนแผ่แอมแบะอยู่
โมโม นี่
เจอที่จะอุ้มนะนี่โมโม วันนี้ไม่มีลูกค้าเลย ถามเลย
ไป เอาจบคลิปแล้วนะ
หืม